ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร นายแพทย์ชัยวัฒน์พัฒนาพิสารศักดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสอยู่ในเกณฑ์อัตราติดเชื้อระดับต่ำแต่แนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยพบผู้มีผลตรวจ ATK เป็นบวกเพิ่มขึ้นแต่ไม่มีอาการรุนแรงและส่วนใหญ่รับการรักษาแบบ Home Isolation ซึ่งกลุ่มนี้จะมีการให้ยาต้านไวรัสฟาวิพิราเวียและอุปกรณ์ตรวจวัดอุณหภูมิและออกซิเจนในเลือดสำหรับติดตามอาการและต้องสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างกับบุคคลอื่นเมื่ออยู่ในบ้านและนอกบ้านโดยไม่ได้มีข้อบังคับให้กักตัวผู้ที่มีผลตรวจ ATK เป็นบวกแล้วแต่เมื่อออกจากบ้านต้องร่วมรับผิดชอบต่อสังคมด้วยการป้องกันไม่ให้ตนเองแพร่เชื้อไปสู่บุคคลอื่นอย่างไรก็ตามอยากแนะนำให้กักตัวอยู่บ้าน 5-7 วันจะดีที่สุดทั้งนี้มาตรการป้องกันตนเองและลดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด -19 ที่เห็นผลคือต้องไม่ถอดหน้ากากอนามัยคุยกันเกิน 5 นาทีและเว้นระยะห่างมากกว่า 2 เมตรส่วนเรื่องการนับตัวเลขผู้ติดเชื้อการรายงานตามที่สบคประกาศจะเป็นกลุ่มที่มีการตรวจ RT-PCR โดยจะเป็นผู้ที่มีอาการและต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือในรายที่จำเป็นต้องมีการตรวจยืนยันโดย RT-PCR แต่หากเป็นการตรวจด้วย ATK จะมีการรายงานตามระบบของหน่วยงานสาธารณสุขซึ่งไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่กลุ่มนี้เรียกว่าผู้ป่วยเข้าข่ายแต่ทำการเป็นรักษาแบบเดียวกับผู้ป่วยยืนยันโดยหากไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวเน้นรักษาตัวที่บ้านพร้อมตรวจสอบบุคคลที่ใกล้ชิดหากพบว่ายังไม่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ก็จะทำการฉีดวัคซีนให้ทันที ส่วนผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุหรือมีอาการรุนแรงส่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลซึ่งโรงพยาบาลชุมชนจะรับผู้ป่วยสีเหลืองส่วนโรงพยาบาลทั่วไปรับผู้ป่วยสีแดงขณะที่การแพร่ระบาดที่เป็นกลุ่มคลัสเตอร์ยอมรับว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ทุกพื้นที่เนื่องจากจังหวัดนราธิวาสอยู่ในพื้นที่สีเหลืองที่สามารถรวมตัวกันได้ไม่เกิน 1,000 คนโดยไม่ต้องขออนุญาตจากสบค ดังนั้นทั้งชุมชนโรงเรียนหรือพื้นที่ที่มีการรวมตัวทำกิจกรรมมีโอกาสเกิดคลัสเตอร์ได้ดังนั้นทุกคนต้องร่วมกันตระหนักในการป้องกันตนเองเมื่อเข้าไปในพื้นที่ที่มีการรวมตัวเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกับที่โรงเรียนที่เราจำเป็นจะต้องเร่งเปิดเรียนแบบออนไซต์เพื่อให้นักเรียนกลับมาเรียนได้ตามปกติหากพบผู้ติดเชื้อก็ทำการควบคุมและป้องกันตามแผนเผชิญเหตุซึ่งในรอบหน้าจะมีการพิจารณาให้โรงเรียนเปิดออนไซต์ให้ได้มากที่สุดโดยปรับหลักเกณฑ์ที่เน้นครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายอาหารภายในโรงเรียนต้องฉีดวัคซีนส่วนเด็กนักเรียนจะอนุญาตให้มาเรียนเฉพาะผู้ที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร